สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีวัตถุมงคลสวยๆมาฝากนะครับผมห้ามพลาดรับชมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆองค์แรกจะเป็นพระพรหมนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่ดู่วัดสแกมีเคลือบเดิมๆเลยนะพี่ๆมีมา2องค์ เคลือบสีเหลืองกับสีเขียวนะครับพี่ๆนี่หลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับท่านใดมีมุมมีทางน่าใช้มากๆเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์เก่าเก็บเลยนะครับผมนี่สวยปิ๊งเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับผมพระพวกนี้อยู่ในซองเก่าๆอย่างนั้นเลยนะพี่วันนี้ผมแกะออกนะครับนี่สีเขียวเลยนะครับนี่สีเขียวเหนียวซับ สวยมากๆเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับมีชอบมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จอรหังนะครับออกวัดพับนะครับออกวัดพับปี16นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะพี่ๆนี่หลังจานเนื้อเขียวเลยนะครับผมนี่สภาพสมบูรณ์บ้านๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับเป็นพระพิธีใหญ่นะพี่ๆและองค์นี้นะพี่ๆเป็นพระเก่ามากเลยครับแต่ว่าไม่ทราบที่เป็นเกจิท่านไหนนะครับเป็นพระสมาธิมีปกโพนะครับผมนี่เนื้อพวกผงยาพวกอะไรนะครับแล้วเหมือนจะมียันด้านหลังนะครับผมนี่เก่าเก็บคักๆเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับแท้แล้วก็ ยุคเก่าแน่นอนครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้ววันนี้ก็มีเหรียญพระพุทธบาทวัดอนงมานะครับพี่ๆนี่สวยห่วงเชื่อมเดิมๆเลยนะครับมีมา1เหรียญนะครับผมนี่ห่วงเชื่อม249กว่าพิธีปลุกเสกใหญ่นะพี่ๆเกจิดังๆสมัยก่อนนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ได้เหรียญพ่อแก่มานะครับผิวไฟกับ ลมดำมานะครับที่ลึกในงานไหว้ครูเมตตาธิคุณนะครับผม วัดตะกูนะครับบางบานอยุธยาพิธีปลุกเสกใหญ่นะพี่ๆนี่อันนี้เป็นเหรียญเล่นนะครับหลักร้อยเบาๆนะครับนี่เหรียญพ่อแก่สวยทั้งคู่นะพี่ๆมาพร้อมกันเลยนะครับผิวไฟกับลมดำลมดำนี่คือจะลุ้งคามเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดนะครับกับพระดีพิธีใหญ่นะครับผมแล้วก็ได้ ประหลัดขิกหลวงปู่เมฆมานะพี่ๆนี่ราคาเบาๆนะครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับบ้านๆเลยนะครับผมนี่น่าใช้มากๆประสบการณ์เยอะนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ไฮไลท์นะครับเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับนี่เป็นพระสมเด็จ3ชั้นสามเหลี่ยมหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วอันนี้หายากมากเลยนะพี่ๆสภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับผมนี่สภาพสมบูรณ์นะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยเลยนะครับผมนี่แชมป์เลยนะพี่เนื้อหาแบบโหเก่าๆเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมองค์ต่อไปเป็นนางพญาเนื้อเก่ามากอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะพี่ๆเป็นเนื้อผงเหมือนกันนะครับผมนี่ลึกลับดีจังเลยนะพี่ๆวันนี้ได้แบบลึกลับเก่าๆแบบบ้านๆนะครับผม อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่แท้แน่นอนนะครับได้มาไม่ทราบที่เก่าๆ 3-4 องค์นะวันนี้นี่เก่ากึกเลยเป็นสมเด็จ3ชั้นเนื้อดินโบราณดินเผาแบบสมัยก่อนเลยนะพี่ๆนี่ฝุ่นคักเลยนะครับผมแต่ไม่ทราบที่นะครับแท้แน่นอนแล้วก็ได้รูปถ่ายเก่าอันนี้รูปถ่ายเก่านะพี่ๆนี่ เข้มขลังมากๆเลยนะครับดูง่าย ฟิล์มเห็นประหลอดนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับกับรูปถ่ายเก่าๆสวยเดิมๆนะครับแล้วก็ได้พระประจำวันวันเสาร์วันอังคารวันเสาร์2เหรียญนะครับวันอังคาร1เหรียญนี่พระนาคปกผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับสำนักพุทธประทีปปี 2500 เกจิ108คณาจารย์ปลุกเสกนะครับผมพิธี25ศตวรรษนะพี่ๆนี่สวยเป็นประจำวันวันเสาร์นะครับแล้วก็วันอังคารนะพี่ๆวันเสาร์มี2เหรียญนะครับผมนี่ สวยเลยนะครับราคาหลักร้อยต้นๆนะพี่ๆไม่แพงนะพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับเอาแค่เหรียญละ300พอนะพี่ๆนี่สวยส้มแป๊ดเลยนะครับแล้วก็ได้พระสมเด็จหลวงปู่สุขมาเทาะลงทองนะพี่ๆอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะครับนี่เก่ามากๆเลยนะครับลงทองเนื้อหาดีมากนะครับผมมีจานเต็มเลยนะนี่จานเปียกที่เนื้อพระนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผม อันนี้จะเป็นนางพญาใหญ่ๆหน่อยนะพี่เป็นเนื้อดินเผา เนื้อดำนะครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับนี่พระโบราณของจริงนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเจิมมา2เหรียญนะพี่ๆนี่สวยปริ้งเลยปี14นะครับนี่สวยน่าใช้หลักร้อยเบาๆนะครับวัดเกาะแก้วนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเจิมท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับนี่สภาพดีมากๆเลยนะครับผมอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็น เหรียญปี18นะพี่ๆเหรียญเสมาปี18นะครับผมนี่ สวยเหมือนกันนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับที่ระลึกในงานยกช่อฟ้านะครับผมแล้วก็ได้เหรียญพระแก้วมา2เหรียญนะพี่ๆนี่ ราคาย่อมเยานะครับเอาเหรียญละ200พอนะพี่อันนี้เอาเบาๆพอนะครับคู่นี้นะครับนี่ คู่นี้400นะครับพิธีปลุกเสกใหญ่ปี2525นะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนมา2องค์นะครับหนุมานทรงวันทากับหนุมานลมดำนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับผม นี่คู่นี้ก็เอา400พอนะพี่ๆองค์ละ200สภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนยอดประสบการณ์นะพี่ๆแล้วก็ได้เสือแซยิดมาเนี่ยดำเดิมๆเลยนะครับเสือแซยิดปี55นะพี่ๆเนี่ยสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ได้เหรียญบาทน้ำมนต์มาอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นไมคอนบาทน้ำมนต์รุ่น2ปี48นะพี่ๆหลังเสือนะครับนี่สวยแชมป์เลยนะครับ นี่สวยไม่ได้ผ่านการใช้เลยไมคอนแบบเดิมๆสีเข้มๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับมหาอำนาจมหาบารมีนะครับหลวงพ่อเพี้ยน เข้มขังนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อจวนมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยในสวยหน้าตาโอ้โห250พอนะครับพี่ๆวัดหนองสุ่มนะครับเป็นพระพุทธหลวงพ่อจวนมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะพี่ๆนี่ ท่านใดชอบนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมก็ขอบคุณจากใจนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาหรือโทรมาได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มารับชมสวัสดีครับยังไงก็ฝากทักทายกันนะครับพี่ๆขอบคุณครับ